ใช้เวลาวันละ 2 ชั่วโมงในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆถ้าคุณอยากเก่งในออนไลน์คุณก็เรียนรู้สิคะว่าในออนไลน์เขาทำอะไรกันบ้างเราอยากรู้เรื่องอะไรเราก็เข้าไปใน YouTube หรือไม่งั้นก็เข้าไปใน Google เลยนะคะว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรสมมุติว่าเราอยากรู้ว่าการที่เขาตัดต่อคลิปวิดีโอเขาทำยังไงกันใช่ไหมคะหรือว่าคุณอยากรู้ว่าคุณอยากมาทำออนไลน์แต่คุณไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนคุณก็เข้าไปดูได้ใน Facebook ของคุณอย่างน้อยทุกคนมี Facebook ครูติ๊กเชื่อว่าทุกคนมี Facebook นะคะเราก็เข้าไปใน Facebook ของครูหลายๆคนอะที่เข้ามาออกมาสอนในมันจะเป็นคอร์สฟรีก็มีนะคะคุณก็เข้าไปเรียนรู้ตรงนั้นได้คุณอยากขายของออนไลน์คุณก็เข้าไปดูได้นะคะถ้าคุณดูแล้วหรือคุณบางทีคุณอาจจะลืมคุณก็อาจจะเขียนโน้ตไว้นะคะถ้าคุณเข้ามาดูแล้วโอ้ยไอ้ตรงนี้มันสำคัญกับเราเราก็โน้ตเลยนะคะครูติ๊กจะมีไอ้โน้ตแบบนี้เห็นไหมคะเป็นเล่มแบบนี้แล้วครูติ๊กก็จะเขียนลงไปแบบนี้เขียนเสร็จแล้วครูติ๊กก็จะแปะไว้ครูติ๊กก็แปะไว้แบบนี้นี่แล้วเราก็ถึงเวลาเราก็จะทำเรื่องอะไรเราก็มาดูคุณอาจจะมีเคล็ดลับดีๆนะคะแล้วเราก็จดไว้แล้วเราก็สามารถเอามาถ่ายทอดให้คนอื่นถ่ายทอดให้คนอื่นในที่นี้หมายถึงถ่ายทอดแบบในสไตล์ของคุณน่ะคนอื่นเขาอาจจะทำมาแล้วแต่เราทำในสไตล์ของเราอะเห็นไหมคะอันนี้แหละก็คือเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งแล้วมันจะทำให้คุณเก่งขึ้นได้เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะขอแค่วันละ2 ชั่วโมงให้คุณศึกษาหาความรู้ศึกษาสิ่งใหม่ๆศึกษาทักษะใหม่ๆที่คุณอยากเรียนรู้แล้วคุณก็เอามาทำเป็นคลิปของคุณได้แค่นี้คุณก็ได้แล้วอย่าลืมนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพจครูติ๊กด้วยนะคะโอเควันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ